สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเอราวัณ ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี จากการเก็บข้อมูลเทคแนบนั้นจะมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งค่ะ ที่เราจะต้องเก็บข้อมูลแบบสอบถามในระดับกลุ่มชุมชน ซึ่งในแบบสอบถามชุดนี้จะเป็นการค้นหาทุนและศักยภาพ บุคคลที่เป็นต้นแบบ คนดี คนเก่ง คนสำคัญ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับคนเก่งของตำบลช่องสาริกาค่ะ คนเก่งท่านนี้เป็นบุคคลที่ยึดมั่นและต่อสู้นะคะ ด้วยอุดมการณ์ต่อสู้เพื่อผืนป่าสีเขียว ต่อสู้ด้วยใจของนักพัฒนา ซึ่งวันนี้เราอยู่กับท่านผู้ใหญ่นะคะ สมบัติเท้าสาบุตรนะคะ ผู้ใหญ่ของหมู่บ้านที่เก้านะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันสั้นๆว่าท่านผู้ใหญ่บัตรนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีนะคะท่านผู้ใหญ่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ท่านผู้ใหญ่เราอยากทราบว่าท่านผู้ใหญ่เนี่ยมีแนวคิดหรือใจที่เป็นนักสู้นักพัฒนาเนี่ยในการที่จะอนุรักษ์ผืนป่าสีเขียวของเขาเอราวัณเนี่ยผู้ใหญ่ใช้แนวคิดอะไร ค่ะ
ครับก็จากเดิมเนี่ยถามว่าเราอยู่กับป่านะครับเราก็ต้องรู้สึก มีความผูกพันกับป่าไม้อยู่แล้วนะครับจากอดีตเนี่ยเราก็ใช้ประโยชน์กันแบบ ค่อยทีค่อยอาศัยตามภาษาชาวบ้านนะครับก็คือว่าป่าพึ่งคนคนพึ่งป่านะครับก็คือใช้ประโยชน์ใช้สอยใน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 ป่าไม้ในภูเขานะครับเขาเอราวัณก็คือภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนของเราเนี่ยแต่ว่า อยู่ๆก็จะมี กลุ่มทุนเนี่ยที่จะมาขอสัมปทานนะครับคือทั้งทั้งทั้งลูกเลยก็คือ ทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ไร่เลยเราก็เลยมามองว่าเอ๊ะถ้าเกิด ตอนนี้มีกลุ่มทุนมาคว้านซื้อที่นะครับมาซื้อที่บริเวณเชิงเขาซึ่งเราก็เริ่มสังเกตกันว่าทำไมถึงต้องซื้อเชิงเขาซื้อเชิงเขา ก็มีการหาความ ข้อเท็จจริงกันนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้รู้ว่า มีกลุ่มทุนที่จะมาขอระเบิดภูเขาหรือสัมปทานภูเขาแล้วก็ก่อสร้างโรงปูนซีเมนต์ในพื้นที่หมู่ที่เก้าของเรานะครับ
ค่ะ ก็ ทราบมาว่านะคะ พื้นที่ของตำบลช่องสาริกาเนี่ยเคยเป็นพื้นที่สีม่วง ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าเห็นว่ามีคนอยู่กลุ่มหนึ่งต่อสู้จนทำให้ที่นี่กลายเป็นพื้นที่สีเขียว
ครับ
อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยอธิบายความตรงนี้ให้ฟังหน่อย
แต่เดิมเลยอ่ะตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับตั้งแต่เริ่มจัดสรรนิคมสร้างตนเองนะครับที่ อำเภอพนานิคมเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นนิคมพระพุทธบาทด้วยซ้ำไปแต่พอแยกตัวเป็นอำเภอพนานิคมเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่กรรมการเกษตรเป็นพื้นที่สีเขียวแต่เมื่ออุตสาหกรรมมากขึ้นกลุ่มทุนมากขึ้นเนี่ยก็พยายามที่จะเปลี่ยนสีของตำบลช่องสาริกาแต่ว่าทางชุมชนเราเนี่ยก็ก็บอกว่าไม่ใช่เพราะว่าพื้นที่การเกษตรก็ต้องเป็นพื้นที่สีเขียว แล้วพื้นที่สีเขียวเนี่ยอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาเนี่ยก็ต้องต่อเนื่องจากภาคเกษตร เกี่ยวเนื่องกับสิ่งแวดล้อมต้องอยู่กับชุมชนได้ปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการแต่เท่าที่เราดำเนินการมาเนี่ยตรงนี้เขาทางจังหวัดเองก็คืนพื้นที่ให้กับเรา นะครับให้เป็นพื้นที่สีเขียว
เราจะเห็นทั้งพลังนะคะ พลังของแกนนำนะคะที่ต่อสู้ พลังของกลุ่มคนนะคะ กลุ่มเล็กๆนะคะ อาจจะเป็นแค่ชาวบ้านนะคะ แต่พอเรารวมและผนึกกำลังนะคะ เป็นกลุ่มคนที่ใหญ่ขึ้นเพื่อต่อสู้กับอุดมการณ์นะคะ อุดมการณ์เดียวกันก็คือการอนุรักษ์ผืนป่าธรรมชาตินะคะ ผืนป่าสีเขียวนะคะ การใช้ความรักความผูกพันความสามัคคีนะคะนำมาซึ่ง การต่อสู้นะคะ และก็ต่อสู้จน ได้รับชัยชนะนะคะ ได้เป็น เขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่านะคะ เขาเอราวัณนะคะ ซึ่ง ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่มากๆนะคะ ที่มาให้แง่คิดแนวคิดดีๆนะคะ ในการต่อสู้และก็ในการบริหารจัดการนะคะ ชุมชนนะคะ ของหมู่ที่เก้า ตำบลช่องสาลิกา อำเภอพัฒนานิคมนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่สมบัตินะคะ ขอบคุณค่ะ จากที่เราได้ฟังเรื่องราวการต่อสู้เพื่อการอนุรักษ์พื้นที่ป่าสีเขียว จากท่านผู้ใหญ่สมบัติท้าวสาบุตร เรายังมีแกนนำสำคัญอีกท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งท่านท่านเป็นคนดีที่มีจิตอาสาในการทำงาน นั่นก็คือพี่รัชนีนะคะ มงคลอินทร์ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้คุณพี่นะคะ เล่าถึงหลักการแนวคิดในการทำงาน พัฒนาชุมชนของพี่ค่ะ
ค่ะ คือในชุมชนเนี่ยเราจะมีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ ต่อยอดจากเรื่องของ เอ่อ กลุ่มอนุรักษ์ของผู้ใหญ่สมบัติอะนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มเยาวชน แล้วก็กลุ่มหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะมีกลุ่มจันทา อะไรพวกนี้นะคะ เอ่อ การที่จะดึงคนเข้ามาร่วมทำกิจกรรมเนี่ย เอ่อ เราก็จะ เอ่อ เหมือนกับนำเสนอกิจกรรมที่เราจะทำนะคะ ให้ชุมชนได้ ได้รับรู้ได้เข้าใจ แล้วก็ทุกคนก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่จะทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ
ค่ะ เราเห็นวิธีการเห็นการทำงานแล้วนะคะ อยากทราบเคล็ดลับหรือวิธีการในการชักชวนหรือดึงคนในชุมชนให้มามีส่วนร่วมในการทำงานนะคะ
ค่ะ การชักชวนคนในชุมชนให้มามีส่วนร่วมเนี่ย ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะคะ เอ่อ สร้างความเชื่อมั่น ความศรัทธาให้กับตัวเรา ให้เขาศรัทธาในตัวเรานะคะ ที่ให้ จะให้เขาเชื่อใจเราในเรื่องของความบริสุทธิ์ ซึ่ง เอ่อ เรา ที่จะไม่มองว่าพี่เองอะทำงานคนเดียวได้นะคะ ถ้าหากไม่มีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ย เอ่อ งานมันจะไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ เราใช้ใจในการทำงาน เราสร้างคนสร้างความเชื่อมั่นโดยการศรัทธาในตัวเอง อยากทราบนะคะ แนวคิด เราสร้างคนได้ละ เรารวมกลุ่มคนได้ละ แนวทางในการที่จะเดินก้าวต่อไปของคนในชุมชน หรือแม้กระทั่งการขยายพื้นที่ในการที่จะสร้างคนที่เป็นอาสาจิตอาสาทำดีต่อไปค่ะ
ค่ะ ใน ในส่วนนี้ก็จะมองในเรื่องของ เอ่อ เรื่องปากท้องด้วยนะคะ ในเรื่องของ อ่า ทรัพยากรในชุมชนเนี่ย ที่อย่างเรื่องของทรัพยากรเนี่ย เราจะมองในเรื่องของการต่อยอดจากการอนุรักษ์ ซึ่งตรงนี้หลังจากที่อนุรักษ์กันเรียบร้อยประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ เราก็จะ พี่ก็จะมองในเรื่องของการต่อยอดในการพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งมันมีความหลากหลายที่สามารถที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้
ค่ะ แค่เพียงเราเปิดใจนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาในความดี ก็จะนำมาซึ่งการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ก็เป็นกำลังใจให้พี่รัชนีนะคะ ในการเป็นบุคคลจิตอาสา อาสาทำดี และเป็นต้นแบบที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะจากเรื่องราวการต่อสู้ของคนเก่ง การสร้างจิตอาสาของคนดี เรายังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของตำบลช่องสาลิกา นั่นก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาลิกา ท่านนายกพัสวัตรรักดี ท่านนายกสวัสดีค่ะ อยากให้นายกนะคะเล่าถึงภาพรวมการบริหารจัดการตำบลของตำบลช่องสาลิกาหน่อยค่ะ
ครับ นะครับในตำบลช่องสาริกาเรานะครับถือว่าเป็นตำบลหนึ่งที่มีโรงอุตสาหกรรมเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการบริหารส่วนตำบลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนิดนึงที่จะทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการแนวใหม่เข้ามานะครับแล้วก็เอาเรื่องของความคิดของประชาชนที่เขาอยากจะทำอะไรเนี่ยเอาเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้ให้มากที่สุดนะครับโดยการจัดการเอาในเรื่องของชุมชนเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็เอาส่วนที่มีกลุ่มอนุรักษ์นะครับแล้วก็กลุ่มที่รักษาสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งเด็กนักเรียนก็เอามาร่วมกัน
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็มาเจอในเรื่องของว่าถ้าเกิดเราเอาความรู้ต่างๆเข้ามาร่วมกันเนี่ยมันสามารถหาทางออกได้เพื่อจะผ่อนคลายในเรื่องของการทำงาน
ค่ะเราจะเห็นนะคะความเชื่อมั่นการมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็การเป็นบุคคลอาสาทำดีนะคะ อยากทราบนะคะแนวทางการดำเนินงานต่อไปนะคะของตำบลช่องสาลิกาค่ะ
ก็ตำบลช่องสาริกานี้ก็ถือว่าเป็นตำบลหนึ่งในจังหวัดลพบุรีนะครับที่ขึ้นเป็นตำบลสุภาวะนะครับก็โดยรวมๆแล้วเราก็คงจะมาหาทางที่ที่จะพัฒนาตำบลก็คือเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นหลักแล้วก็เรื่องเอาเปิดโลกกว้างเพื่อจะให้เอกชนหรือผู้นำต่างๆเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันโดยเอาอบตเนี่ยเป็นที่ตั้งแล้วก็จะอาจจะมีพวกเด็กๆเล็กเนี่ย เข้ามาเหมือนเป็นนักสืบสายน้ำเพื่อจะมาดูตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะเราเห็นพลังนะคะของกลุ่มคนนะคะผู้นำแกนนำนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชนเชื่อมั่นว่าตำบลช่องสาลิกานะคะจะยั่งยืนในการพัฒนางานต่อไปค่ะก็ขอบคุณท่านนายกมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ และทั้งสามท่านนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนเก่ง คนดี คนสำคัญของตำบลช่องสาลิกา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการต่อสู้เพื่ออนุรักษ์ผืนป่าสีเขียว และการสร้างจิตอาสาทำดี ในการทำกิจกรรมอย่างมีส่วนร่วม และการบริหารจัดการตำบลแบบมีส่วนร่วม โดยมุ่งเน้นกลุ่มคนประชาชนในตำบลเป็นหลักค่ะ ถือว่าทั้งสามท่านนี้เป็นบุคคลที่น่ายกย่องของตำบลช่องสาลิกาค่ะ